สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเจี๊ยบเช่นเคย กับวิชาภาษาไทยชั้นป .2 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 การอ่านสะกดคำภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง เราไปดูกันเลยค่ะ พยัญชนะอักษรกลาง ได้แก่กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นพยัญชนะที่อยู่ในอักษรกลาง อักษรกลางสามารถผันได้ครบ 4 รูป ได้แก่ รูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวา นอกจากนั้นอักษรกลางผันได้ 5 เสียง ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ มาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ อักษรกลางที่สะกดด้วยตัวสะกด แม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกว อย่างเช่น มีคำว่าปัน เดิม หรือคำว่าบวง คำว่าปันเมื่อผันวรรณยุกต์ก็จะเป็น ปันไม่เอกปั่น ปันไม่โทปั้น ปันไม่ตรีปั้น ปันไม่จัตวาปัน ปัน ปั่น ปั้น ปัน ปัน ต่อไปคำว่าเดิม เดิมไม่เอกเดิม เดิมไม่โทเดิม เดิมไม่ตรีเดิม เดิมไม่จัตวาเดิม เดิม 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 ต่อไปคำว่าบวง บวงไม่เอกบวง บวงไม่โทบ่วง บวงไม่ตรีบวง บวงไม่จัตวาบวง บวง บวง บ่วง บวง บวง เรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ เช่นคำว่ากวย กอวยยอกวย ตอเอียวอเตียว และคำว่าจน คำว่ากวยเมื่อผันวรรณยุกต์ก็จะได้เป็นกวย กวยไม่เอกกวย กวยไม่โทกล้วย กวยไม่ตรีกวย กวยไม่จัตวากวย กวย กวย กล้วย กวย กวย ต่อไปคำว่าเตียว เตียวไม่เอกเตียว เตียวไม่โทเตี้ยว เตียวไม่ตรีเตี้ยว เตียวไม่จัตวาเตี๋ยว เตียว เตียว เตี้ยว เตียว เตี๋ยว คำว่าจน จนไม่เอกจน จนไม่โทจน จนไม่ตรีจน จนไม่จัตวาจน จน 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 ต่อไปเรามาดูประโยคที่มาจากการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง เช่นคำว่าวัวตัวนี้อ้วนจัง คำว่าอ้วนออ่าง เป็นพยัญชนะอักษรกลาง เอาแผงมากั้นไว้ทำไม คำว่ากั้นกอไก่เป็นพยัญชนะอักษรกลาง ชาลีนั่งรถด่วน ปั่นจักรยาน ทั้งดอเด็กและปอปลาเป็นพยัญชนะอักษรกลาง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง ที่สะกดด้วยตัวสะกดแม่กก แม่กดและแม่กบ ซึ่งสามารถผันได้เพียง4เสียง พื้นเสียงจะไม่เป็นเสียงสามัญ พื้นเสียงจะเป็นเสียงเอก เช่นคำว่ากัก กักไม่โทกัก กักไม่ตรีกัก กักไม่จักจัตวากัก กัก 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 คำว่าตัด ตัดไม่โทตัด ตัดไม่ตรีตัด ตัดไม่จัตวาตัด ตัด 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 คำว่าอบ อบไม่โทอบ อบไม่ตรีอบ อบไม่จัตวาอบ อบ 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 ตัวอย่างต่อไป เช่นคำว่ากก กกไม่โทโกก กกไม่ตรีกก กกไม่จัตวากก กก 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 ออด ออดไม่โทออด ออดไม่ตรีออด ออดไม่จัตวาออด ออด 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 อูด อูดไม่โทอูด อูดไม่ตรีอูด อูดไม่จัตวาอูด อูด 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 เราลองมาดูคำที่เราเคยได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ เช่น กบร้องอบอบ เคนใส่เสื้อกั๊ก มีลูกอ๊อดอยู่ในบึง นี่คือตั๊กแตนตำข้าว หมูร้องอุดอูด ค่ะ ต่อไปก็ให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนไปฝึกเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ